พริก 2-3 เทื่อแล้วได้พี่น้อง โอ้ยถึงมันถึงโอนปลาก็นี่แต่ตัวเป็นตาแซ่บ
ไปนะครับ ตำบักถั่วครับผม
ตำบักถั่วอ้อจ้อพ่อคือทอดค่ะ ซิวเครื่องซิว
ได้เครื่องซิวมาใหม่ครับ เครื่องก้อนมันสำรุด
เขา เจ้าด้านไหน
<laughs> มันฟิวขาดค่ะ
ปลาดุกมีแต่ตัวงามๆ
เอาที่ระยุทธ์มาฝากหลายครับนะครับเนาะ
โอ้หลายเด้ลูกเอ้ย
สวัสดีครับเรียกสวัสดีครับ
ก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
ยิ้มใหญ่กองอย่างเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก
โอ้ยมาเปิดพุ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่น้องสุภูสุคนครับผม
พ่อ
มายกเครื่องกินซอยต่ำครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มันเป็นเครื่องกินได้จอเอ้าแม่นบ่
เอาใช่เรียกร้องเลย
เครื่องซิวเครื่องซิว
ได้เครื่องซิวมาใหม่ครับ
นี่ครับ
เครื่องก้อนมันสำรุด
เขาเจ้า ด้านไหนมาสิตอมหลังว่าไหน
<laughs> มันฟิวขาดค่ะ
ใช้งานมา2 ปีแล้ว
กินเหล้านอกฟิวขาด
เขาแกะก่อนบ่ครับพ่อหรือว่าเขาจัง
เอาไปทั้งกล่องเลย
เอาใช่เพิ่นแม่เพิ่นอยากให้ใช่เพิ่น
ว่างแล้วก็ยู่เอา
มัน
แห่แห่แห่
ครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันต้องเห็นมองไม้ดิ
สวัสดีครับก่อนมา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 
ถอดกล่องก่อนสักก่อน
มีดเลยคุณเอา
มาครับก่อนยายปาง
พ่อไปใส่จอม
พ่อคอยปิ้งปลาอยู่
โอ้
ให้คอยมาแทนเหรอ
เดี๋ยวแกะเครื่องก่อนนะ ทำมือโอเค เอา โอเคทำยังไง โว้ย สวัสดีครับ
ตัดเลย
นี่ค่ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ
ลงไปลุกจอมมัน
ลงมา ลงมา
อดินไปยกไหม
ยังล้มแนวนอนครับ
ยกไว้บ่ละจอ
จับแบบนี้แล้วจ้ะ
อ๋อ
ไปลายตังเลย
มัน มีหล่อนี่
เขาจะไปว่างผืนก่อนเนาะ
แล้วก็ลากเข้าครัว
สองคนแค่อยู่
ไหวป่ะจอ
แพ้อยู่แพ้อยู่
นี่ครับพี่น้องครับ
รุ่นได้ค่ะ
ไปซื้อมาตั้งแต่อยู่ขอนแก่นครับพี่น้องเป็นเครื่องซิ่วเจียวซิ่วหมูแดดเดียวครับพี่น้อง
นี่เด้อค่ะผู้ใดสิเอาไปซิว
ถ้าพ่อแม่พี่น้องแบบว่ามีปัญหาเรื่องซิ่วเรื่องหยังก็ปรึกษาได้นะครับ ต่ำกับพ่อจะมี <laughs> ประสบการณ์นิดนึง
เขาเอิ้นว่าอิหยังดูดสุญญากาศออกจากถุงค่ะให้อาหารมันบ่บูดเน่าเสียเร็ว
แม่นครับ เครื่องนี้เลยครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ดังไฟเลยครับพ่อ
ดังไฟไว้ปิ้งปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาเอฟโคไว้แล้วล่ะครับปลาของ ที่ละยุทธเพิ่นเอามาฝาก ลูกหักเพิ่นมาดินนำมันเพิ่นได้ปลามาฝากโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาดุก
จ้าสวัสดีค่ะ
ทั้งปลาดุกทั้งปลาคอ เดี๋ยวเราไปเอาปลาเอามาห้อยเกลือก่อนเด้อบัด
มามาพ่อหนูโรย ป้าเดี๋ยวจะกินเบิร์ดพี่น้อง
ก็ ปิดกันแมงฮวนไว้ซื้อดอก
เลยอย่ากินหมด
เบิ่งแหม ปลาดุกที่ละยุทธเอามาฝากมีแต่ตัวใหญ่ๆ
5 ตัว
เดี๋ยวจะกินเหลือ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
จะเลื่อนรุ่งเรืองเด้อที่ละยุทธเด้อ
แล้วใส่เอาถาดนะ
ได้ปลาตัวบักงามมาฝาก
พ่อครับตำเบื้องนี้นะครับพ่อคืองามเลยครับ
โอ้
ซื้อมาจากพระธาตุกองเขาหน่อยคุณเด้
ปูอัน โอ้
คืองามเลยครับพ่อ
อันซื้ออยู่กล้องเขาน้อยบ่ลูก
จ้ะ
พ่อกับ มีได้สังเกตมันจักซื้อเผลอแน่
เอาไว้เฮ็ดคลิปกฐินหน่อย
กล้องเขาหน่อยขาแม่โซ่ตาย
พ่อก็ได้หมวกเบอร์ตาเบอร์ล้านนั่นนึง
เออ
มีท่านได้ซื้ออยู่ ปุ๊บเกลือมาดู
ได้กระบวยแต่ว่าเฮ็ดอันนั้นแทน
โอ
แกง้ปลา
แม่ไข่เลยตัวนี้ครับ
สุดยอดเลย
พ่อจะขายไม้ละเท่าไหร่วันนี้
ไหว มีขายละมาลูกเพื่อเยอะก็มาเด้อ
คันนี้สี่ก็ตัวละ30 บาทเด้อยู่นำ
โอ้ตัวนี้ 50พุ่นแล้ว
มีได้แล้วลูก
มันเป็นปลาดุกนา
แม่นบ่ครับ โอ้ปลาดุกนา
50 จักละแม่นจักมีแล้วมันหายากเด้
ปลาดุกนา มันต้องมันซื้อแต่ปลาดุกกัน
เดี๋ยวพ่อเสียบแล้วจังโรยเทื่อเดียวดีกว่าเกลือมันจะได้บ่ละลาย
แม่นลูก ปลาดุกนานี่จะแพงกว่าปลานั่นเพิ่นเด้อลูก แต่ตัวสดมันก็โลละ100กว่าเกือบ200ละ อีกประมาณเดือน6ถึงเดือน7นี่เพิ่นละมีสั่งขายได้ขายเป็นโตได้ปลาดุกนานะ เพิ่นจะเอาขายเลยเพิ่นจะขายสำเร็จเพิ่นก็ว่ามาเลยมีสั่ง
อืม บ่สั่งก็คือ อยากขายราคาใดคือจัดเลย
แม่นลูก บัดนี้ทาเกลือเลยเด้อลูก มาขอโหยให้ก็ได้
พ่อปีนพ่ออีห้วย
โอ้แผนกทาปีนเนาะเอาโหยเลยหนาๆเลย โอ้ยน่าหลายกินไม่ได้เนาะ
ได้
บ่คือจั่งปลานิลว่าติครับ KO
แม่น เพราะว่าตัวนี้มีได้เก็ตเด้อ
<laughs> เข้มคือเข้มของเนื้อ
ใบเขาโร่งเย็นนะพี่น้อง
โอ้บังนี่
สีนะลูกมองนี่มันมีถือ
ตีกันจนว่าบาดปลาก็ได้ บอกให้อยู่กันดีๆ
เอาเล็กยางลงแล้วได้พี่น้องบาน
มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ทาเกลือเรียบร้อยครับ เสียบไม้มีสุดจะตัวงอหน่อยนึง
มื้อนี้เมนูเราก็คือ ปิ้งปลาดุกกับตำบักถั่วแม่นบ่ครับพ่อ
ว่าเรากินกับแจ่วแมงดาอะไรเด้อลูก
อืมเพียวๆกับแจ่แมงดา
แม่น
โอ้
กินตำบักถั่วก็สิบ่ให้ตำบ่
ได้การเลยล่ะครับ
โอ้คันเยอะก็ตำรถเด้อลูก
<laughs>
ตำเสริมก็ดีมีมาโทอยู่บ่
นี่ใส่เกลือ
โอ้ยพอก็มีจักว่า ยายซื้อมาหาสักหน่อยเนาะแล้วมัน สุกเยี่ยมงามๆเลยแบบแฮมๆงามๆมาน้องแน่นกินปิ้งปลา
อันนี้พอมีสเต็ปการย่างบ่ครับ15นาทีบ่นี่ครับ
อันนี้มีได้ลูกตัวนี้ต้องพลิกไวๆเด้
<laughs> ประมาณ 3นาทีก็ต้องพลิกแล้ว
3-4 นาทีนี่ละเราต้องพลิก
ครับผมอ๋อ
บาดนี้กับพ่อมัน แฮมๆจังหน่อยก็ยิ่งพลิกดุกว่าเก่า
ครับ
ไม่มีได้เด้มันมีเป็นแต่กินครับพี่น้อง
สเต็ป3-4ครับพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวเอาแนวคีบมาทับพริกก่อน
นี่ครับพี่น้องหาโตครับผม พวดละโตครับอีกตัวหนึ่งอ่ะให้ไส้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไส้เรากินหลายครับ <laughs> โอ้แป๊บเดียวครับ
พริก 2-3 เทื่อแล้วได้พี่น้องนี่ โอ้ยถึงมันถึงโอนปลาก็นี่แต่ตัวเป็นตาแซ่บไข่มันรุดเนาะ
นี่ไหมนะครับ
แต่ก็มีต้องมาให้มันสุกขานี่เลย
แม่ แม่ไข่ทั้งห้าตัวเลยบ่ครับพ่อ
แม่นโล
โอ้
อย่างแซ่บเลยนะ
ครับเริ่มแบบ
ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเลย
มันหยดละ มันหยดย้อย เด็กหน่อยครับแล้วปิดประตูแล้วครับ
ก็ตอนรับแขกแล้วมื้อนี้ <laughs> เล็กน้อยมากวน
ประตูสแตนเลสพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องครับผม
ความใฝ่ฝันพอในอายุ54ปียังมีประตูสแตนเลส
ตอนแรก ตอนแรกนี่ตอนแรกนี่สิเป็นลายไม้เด้ครับแต่ว่าสู้ราคาบ่ไหวครับผม <laughs> ใส่มาเว้าเรื่อง ไอ้ประตูลายไม้ตอนนั้นช่างเพิ่นตีราคาให้จักบาทกว่าครับไส
โอ้เป็นแสนค่ะ120,000
120,000
120,000ครับผม
แต่มัน
ก็เลยแบบโอ้
รู้สึกว่ามันเกินตัวเจ้าของอะค่ะก็เลยพยายามหาอิหยังที่มันพอดี
ครับผม ก็เลย ก็เลยลดลงมาเป็นสแตนเลสอันนี้นี่เป็นสแตนเลสแท้เด้พี่น้อง304บ่มีเข้าสนิมครับช่างเพิ่นก็เฮ็ดโอ้อย่างงามเลยครับนี่ นี่ใส่เสื้ออาร์เซนอลนำพร้อมลืมท้วงครับผม
สิให้ใส่ทีมใดได้ในเมื่ออยู่เรือนมีแต่ทีมอาร์เซนอล
<laughs> หลายคนสงสัยถามว่ากฐินน้อยมักทีมใด
มักทีมที่ตั้มบอกค่ะ
<laughs> ทีมแมนยูครับผม นี่ตำถั่วนะครับเด้อ
เอาแบบเผ็ดๆหน่อยๆเผ็ดๆพอได้คิดฮอดกัน ตำบักถั่วสามหน่วยหนึ่งเลยนี่จ้ะ
ตำเป็นลักษณะคือจั่งแจ่วครับผม
ตำพอให้คิดนำ
ตำบ่ให้ขึ้นนำอำลำอำลำ
คันมันแซ่บเด้อ มาเคี่ยเคี่ย
มา เป็นบ้านบอกอีกเตียงแต่จอกเตียงสองเตียงมา
มาอื้อนั่นเพิ่นบ่เฮ็ด
ก็บ่ถูกเลย
บักข้าวโพดกับอันนั้น
เอา
หอมแก้งเพิ่นว่าแม่นแม่น
การก็
เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดสันเพล
น้ำปลานิดนึงหมดสิแล้วล่ะพอซะเว้ามาทั้งหมด ไป
เออพ่อก็ไปซ่องโลดถ้ามี
<laughs> บ่ได้คือเก่า
โอ้จักคาราโอเกะจักสุดเป็นเลย
<laughs> เออพ่อน้อยสิไปร้องคาราโอเกะแล้วครับพี่น้องครับผม
ตื่นมื้ออื่นเช้ามาโควิดกระจาย
งานบวชหลานดิ
<laughs> พ่อน้อยชวนแม่ปางไปนำแลงนี้
คันพ่อสิร้องคาราโอเกะพ่อเอาถุงเท้าแม่ไปนำไปสูบใส่ไหม
ถือไม้ไปแต่เฮือนเฮาบ่มีต้องมาเพื่อร้องนำประมาณนี้
ใส่ถุงเสียไว้
<laughs>
พ่อเขาบ่จะไปหรอก
เราอยากไปงานนางแม่ก็พาเราไปแหน่
ใส่ปลาแดกครับผม
โอ้ยหลานดิ
เอกกะบาบเราแท้
มันคนอื่นคนไกลเลย
โอ้
<laughs>
นัวไปแหน่จ้ะ
โหอยู่
อีกนิดนึงครับ พอดี
ก็ที่เขาไปกินเฮียนลาวอ่ะ
เลือกอันปลาแดกนั่นครับเพราะว่าให้เป็นแจ่วครับ
เป็นไงใจ ข้าวเฮาก็กินเป็นถุงได้อลูก
พี่น้องก็แปลกใจว่าเอาตั้งแต่เรามาวางใส่จานเลย
ใช่ไหม ได้ไหม ทั้งกินทั้งจุกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อันนั้นเอื้อยแสงบอกว่าผู้ใดหนึ่งข้าวกับผู้นั้นเอาไปกิน
มื้อนี้
<laughs> เดี๋ยวแม่
แม่ไปตีใดมาซะ
เอาโพดเอามาส่ง500
เรียบร้อยแล้วครับ
กินแล้วว่ะ
ตำหมักถั่วครับผม
มาตัวอ้อจอพ่อคือทอดค่ะ
กินหมดเฮา
มีตอนปลาแดกด้วยนะคะ อยู่ใส่บ่
คุ้มค่าเดี๋ยวนี้ใหญ่ปลาคอปลาดุก
นี่ค่ะ ขออีกนิดนึง
โน้หัวกระเทียมพี่น้องเลยพอดีข่อยกินมามื้อเช้านี้
สุกแล้วล่ะครับพี่น้องบาดนี้ มึงนี่
น้ำปลาแดกข่อยหมดบ่ใช่นี่
ถึงมันถึงเป็ดตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาดุกมีแต่ตัวงามๆ
โอ้ที่เราหยุดมาฝากหลายครับนะครับเนาะ
โอ้หลายเด้ลูกเอ้ย
ทั้งปลาขอใหญ่เด้อ
ยังพอจักโต
ปลาคอยังขังอยู่ก็มี
ครับพี่น้อง
ปลาดุกก็ยังอีเด้ตัวหนึงบ่
เอาไว้เดี๋ยวใส่บักเขือ
มาเด้อทีละยุทธเด้มากินน้ำพ่อเด้อมานี่
ไป หาเก็บผักติ๋วค่ะ
ผู้เพิ่นเอาปลามาฝาก
ต้มส้มบ่ใช่
กับอัน หลานโก้นำ
<laughs>
น่าเริ่มมันดีเอ็นแล้วลูกเอ้ย เอาแต่แนวดีๆแล้วเนาะพี่น้อง
เบิ่งนะ ไป
มึงลูกสาวโฆษณาขายของ
ความนั่นว่ะ ไปความนั่นที่พาเฮาไปงานหน้าเบิ่งท่านะ
อ๋อ
เอาพ่อกินบัดนี้
กินข้าวอิ่มกับไปเนาะ
พ่อกินได้บัดนี้
ร้องคาราโอเกะสวัสดีครับพ่อ
ไป
ถือไม้ไปตะเฮียนเจ้าของใส่ถุงเสียไว้
มี เฮาร้อง
งานนาคนำประจิตนำโอ้ แล้วเนาะโอ้เคยเปิดที่เขา
<laughs> มื้อนี้เป็นแปลกๆนะครับพี่น้องครับ
อันนี้เขา เทิดงานบุญโบสถ์พี่น้องครับ
บ่งบอกเลยว่าทั้งกินทั้งจุก
เทิดประจิตลุงโถเพิ่นเอามากินซอยมันนึ่งไว้หลาย
ผู้ใดเป็นผู้ไปหนึ่ง
ยายปางก็เมื่อเช้านี้
คำว่าจุกนี่ก็คือฮอเลยครับ
เป็นรอยซอยเศร้าค่ะ
บ่ล่ะ
คุยจะคำกันนะเจียวแมงดา
เอ้าพ่ออยากกินมะระหนู <laughs> หนู
ตอนนี้กับลูกสาวบีตอนป่าไปเฮอนี่ได้การเลย
ผู้ใดบ่อิ่มเอาอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาเพื่อไว้เอาเจ้าเฮ็ดเจ้ากินแก
หอมดีทั่วพี่น้องทั้งหอมทั้งแซ่บ
ไอ้ต่ำละสองห่อ
อืม
น่ะลูกเอาห่อเดียว ลูกลดหุ่นอยู่
ลูกคือสิปฏิเสธ คนเมื่อคืนนี่คือเฮ็ดคือแท้ใส่ศีลนั่งพับเพียบ
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
เห็นนุ่งได้บ่แม่ก็แม่นั่งไหว้อยู่แกนั่นนั่งไหว้แก
ใส่สินตัวใดก็กราบหลวงพ่อบ่ลงจักตรงพ่อเอ้ย จะสิเฮ็ดแนวเลย
นี่ครับพี่น้อง
กราบนิมนต์แล้วว่าเออบ่ไหวแล้วพี่น้องไปแก้ศีลก่อนเพิ่นว่าโอ้
นี่ค่ะ
ใส่เอาแจ่วแมงดามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากสินค้าพ่อน้อยซอยเดิมนะครับผม
คันผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บ กินแซ่บกินนัวเฮือนพ่อน้อยซอยเดิมต้องซื้อแจ่วปลาร้าแมงดาไปค่ะ
มันแซ่บนอนหลับ
จ้ำกับหยังก็แซ่บคุยกับหยังก็แซ่บค่ะ นี่ค่ะกระปุก200กรัม70 บาท ตัวนำเด้อ
ลูกโดดจะมาอังคักแต่จ้ะ
โอ้ยลูโดดกับรุ่นอนุบาล
บ่แม่นแต่มันเผ็ดอยู่เดะเฒ่า
อนุบาลพ่อใส่เทื่อสองหน่วยติล่ะ
คันว่าเก่ง
<laughs> นี่ตามคำขอครับผม
ตบมือให้นะคะ
ตามคำขอเลยพี่น้องรุ่นอนุบาล
เฮ้อกลางก็เว้าออก
หมูบ่บินนั่นเลยบ่ครับพ่อ
มาเด้อบักหลาเอ้ย
กินบักพริกกันกินให้แซ่บอย่าเอาขั่วออกเด้อดำ
แม่นบ่ครับ
มันหอม
อืม
เผ็ดบ่เฒ่า คือเป็นซะเลย
ไม่ได้รสเผ็ดจักก็น้อยเลย
โอ้ใช่เจ้าไปปิดจั่งใดมาเดี๋ยวนี้
แต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง
เด้อยู่ในภูมิหยอดหลายๆอะ
ลงเปิดแต่ติ๊บเข้า
คุ้มนี่น่ะ
นี่พี่น้องเบิ่งปลาดุกเฮาครับผม
เฮ็ดได้สิกินเหลือ
เดี๋ยวพ่อน้อยย่างในงามมากเลยครับ
เพราะมันกินหมดเด้อจัน <laughs> เออกินเหลือ อืม
มาลูกเอาตัวนี้ซะ
หนังปลาดุกมือหน้ารอบไหม
แต่ทรายกินแต่
ถึงหนังถึงเนื้อล่ะครับพี่น้อง
ขีบมันเดะ
อืม
เนื้อมันทรายบ่ค่อยมัก
โอ้ยพ่อมองแต่หน่อยจนใหญ่
ถ้าใส่ดังฮักต้องสิบ่ดังกัน
แม่ว่าให้ดังหัก
เนี่ยคักอยู่ซ้าย
บ่แม่ดังหักบ่คันเอา
พ่อเหลียวเห็นบ่
เห็นตัวเนาะ
เออเสียพอได้อลูกเฮ็ดรถ บ่แพงดอก
ลูกว่าลูกอยากไปเฮ็ดดังไหม
มันพอดีแล้วลูกเอ้ยคันโด่ง
เห็นบ่แขวเจ้าไปเฮ็ดมา
ถ้าโด่งเกินไปมันก็ไม่งามนะมันก็ ทำพอดีกับ
สวัสดีครับ
สัดส่วนหน้าตาเรา
คันเหยินน่ะมันถือเคียงแล้วเจ้าไปเฮ็ดบ่ให้มันเหยินแขวเจ้า
พ่อทรายเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเว้าพื้นก่อน ไปจัดแข้วเลาก็ว่าเงินจัดแข้วซื้อมอเตอร์ไซค์ได้เอ้า <laughs> มอเตอร์ไซค์บ่ได้เฮ็ดให้เซาแข้วเซิก นี่ซื้อโทรศัพท์ เงินซื้อโทรศัพท์ออกมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งเอ้า มอเตอร์ไซค์ก็โทรออกบ่ได้บัดเดี๋ยวนี้
โทรได้บิดแอนแอน บ่เห็นบ่
แต่ก่อน
พ่อน้องไอดินก็ยังบีบแตรหาลูก
แขวเสือก
เป็นคนอั่นฟันเหยินแหมค่ะแต่กี้เดี๋ยวนี้ก็เหยินอยู่ ถอดเหล็กออกแล้วบ่ได้ใส่แนวครอบ แต่ว่าทรายก็น่ารักขึ้นเนาะพ่อเนาะ <laughs>
แต่ว่าไส้แม่นี่ดีเด้ไส้ประจัดฟันมาไส้ก็ดูดีขึ้น แต่ก่อนมันก็สิมองเห็นความแขวเสือกนะ
นะเดี๋ยวพ่อย่องหลายเพิ่นว่าย่องลูกสาว
เอ้าพ่อบ่ญ้องลูกเจ้าของพ่อสิไปญ้องไผ
เราย่องในใจนี่ละ
เออไคอยู่ซั้น
น้องพี่น้อง มาครับพี่น้องกินปิ้งปลาดุกนำกัน
เออทรายอยากไปเฮ็ดดังเนาะ
ลูกผมเด้อนี่บ่นี่ลูกผมนะครับ อะไรก็ลูกผมเด้อ
เดินมาละหน่อยหนึ่ง
มาพี่น้องมา
นะตำโถ
แบบเปรี้ยวเลยพ่อ
เป็นไดจ้ะ
พอดีแซ่บ
น่ะ
ก็ไม่ใช่ปางบ่เว้าแล้ว ของน้ำมาชวนบ่เฒ่า
นี่เด้มันมีที่ส้มแห้งมันพอดีเด้ยาย
แม่กินอันนั้นเป็นบ่
อิหยัง
น้ำพริกอ่องอะ ถ้าแม่อยากลูกสิเฮ็ดให้กินบักเขือเทศมันหลายแรง แต่ลูกบ่กินเดะลูกบ่มัก
แม่ก็บ่มักเด้อ่องน่ะ มันเป็นจั่งใดดอกจ้ะ
กินกับข้าวเจ้า
น้ำพริกอ่อง
อืมเพิ่นก็เอาบักเขือเทศแบบบักเขือเทศมันหลายแม่จ้ะ
ครับ
แม่ตู้อาจจะมักก็ได้เฮ็ดไปฝากแม่ตู้ดีกว่า
อิหยังอันปลาแดกอิหยังก็เขาเอิ้น เอาปลาแดกเฮ็ดนั่นนะ
หลน
เออโหลนปลาร้า
แม่อยากกินเหรอ
ก็คิดอยากอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นบ่คันเจ้าเห็น เปิด YouTube อีแม่เพิ่นว่าโอ้จักสิพาข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ โอ้โฮเจ้าคักเลย
บีมันแตะแล้วบ่พอแทงมัน
อืม
พอแทงกันเด้อ
ป่านนี้มันย่อยลงหมดแล้วพอ
อืม
เนาะ
โอ้โฮมันเท่า
หามองบีขมๆเนี่ย
ปวดหัวกับลูกหากินแนวขมนี่ล่ะ
ลูกบ่กินพ่อกินเองบ่
เว้านัวหัวม่วนพอ คันเราหัวเราะมื้อละหนึ่งเทื่อเราก็ต่ออายุไปหนึ่งปี
อ้อสิหัวซะติ
คันเราหัวหมดมื้อก็บ่แน่
หัวเบิดมื้อก็ไปจิตเวชเท่านั้นแหละ อีปานางก็
เพราะว่าเป็นบ้าบ่
อีปานางก็แมงมีตอมอยู่หมดมื้อ บ่เฮ็ดอิหยังถ้าไล่แมงมีให้แต่เอื้อยข้อยก็ได้
จำบัดเลยแซ่บปานนั้นพี่น้องแจ่วแมงดาเนี่ยมีแม่นว่าย่องได้ครับมันแซ่บอีหลี หอมทุกคำเลย
เอ้า บุญบวชนี่ก็คือมื้อนี้บวชนาคบ่ครับพ่อ
แม่นไอ้ตั้ม
แม่นลูก
แล้วบ่ได้
เสื้อนาคมื้อนี้ไม่ทันได้บวช
เอาใส่แต่มื้อคืนนี่มื้อนี้เป็นนาคแล้ว
มื้ออื่นไปเข้าโบสถ์
เสื้อนาคเมื่อคืนวานนี้แล้วก็มาสู่ขวัญนาค แมลงนี่เพิ่นงันนาคได้ลูกแบบ
อืม
งันนาคเบิดคืนสอดแจ้งมื้ออื่นก็ไปโบสถ์บัด
มื้อ อ๋อ
เราไอ้ตั้มมาเฮ็ดบวชแบบสรุปรวบรัดน่ะแหม
ตอนเช้า
อืม
อืมบวชแบบ
ก็ไม่รวบแล้วเพิ่นก็เต็มสูตรคือเดียว
บ่ไอ้ตั้มบ่ได้งานหน้ากลางคืนนะบ่ได้อยู่ข้ามคืนแหม
ก็คือโกนผมปึ๊บ
อืม
ผู้
แล้วก็
ก็ไป
ควรนาค
แห่
บวชแล้วก็แห่แล้วก็ไปบวชเลยจั่งซี้นะ
ค่ำมา
ทางพี้เพิ่นมีงานนาค
แต่ว่าทางพู้นก็อาจจะมีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะ
ทางนี้ก็อาจสิ
มีคือเดียวแถ
มื้อแลงนี่ก็สิเบิ่งหมอลำจั่งซี้
วโคราชชัยภูมิเพิ่นแห่งเอาดนตรีคณะใหญ่มางานอย่างคัก
แต่ว่า
แม่นเพิ่นบ่คะ
ตอนพ่อไปค้าขายนะ
บางคนเพิ่นก็บ่ค้างคืน
ได้ไปงานนำเพิ่นอยู่ แถวอำเภอด่านขุนทดโอ้ยโมนกุ๊บเพิ่นเอานักร้องดังๆมางาน
อีพ่อของเขานาคเขานาคอยู่ 3 มื้อพู้นพ่อน่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องปิ้งปลาดุกมื้อนี้กับแจ่วแมงดา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมในเด้อครับมีแต่แนวแซ่บๆขอบคุณครับผม
เผลอน่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามไซไปเฮ็ดดังจ้ะ
พ่อน้อยเอ้ย
โอ้
ซ้ำนี้เก่าแล้วลูกเอ้ยมันก็เหมาะสมกับหน้าตาแล้ว
ลูกเดียวแบบนั่งอยู่นี่สวดไปฮอดพ่อ
<laughs>